ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการทุย
การขึ้นนี่เขากดออก YouTube หมดเลยไอ้สัตว์
เกมอะไรครับเกมอะไรมึงอ่านสิอ่าน
Pizza Delivery Interactive Fiction เพลเลยกูอะไร
ลุยครับ
เด็กส่งพิซซ่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะสั่งพิซซ่าพอดีเลยเนี่ย
อร่อยไหม
เลย We have reached last house on delivery list
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
Warning
ยามไหนยามหนึ่ง
ยามค่ำแล้ว นี่ก็บ้านหลังสุดท้ายที่จะส่งพิซซ่า เกมนี้ suitable สิบห้า อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เฮ้ย จ็อกเกอร์มึงออกเลย สิบห้า ปีขึ้นไป
บ๊ายบายครับ <laughs>
<laughs> มีคำเตือนด้วยไม่มีโรคหัวใจเหี้ยอะไร
โรคหัวใจอย่าเล่น
ขนาดนั้นเลยเหรอมันขนาดนั้นเลย
โอเคโอ้ย ขี้โม้โกเลย กลัวอย่าง
ไม่เอาแล้วผมไม่ดูเลย
กราฟิกนี่แม่ง polygon นี่เหี้ย
<laughs>
โอ้
เปิด Facebook เช็ค Facebook ดีกว่า
โอ้ย
ไปประตูไปหน้าประตูดิ
เริ่มขยับแล้วครับ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
นี่เกมมีเสียงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงเดิน
อะไร
กูจะเดินไปดูอะไรตรงนั้นแดงๆอ๋อเวสป้านี่หว่า
รถรถมอเตอร์ไซค์
<laughs> นี่มันเวสป้าของ ของเราปะรู้สึกขับมาส่งพิซซ่า
เออใช่ใช่
อืมผมไม่ดู
เดี๋ยวมึงหันหลังแล้วมึงเจอผีใครดู
เฮ้ย ไปเห็นมีเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
กูจะบอกว่าถ้ามึง ถ้ามึงเดินมาเจอบ้านอย่างนี้ มึงจะส่งพิซซ่าปะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะน้ำตกอ่ะ มันตกมาจากส่วนไหนของโลกใบนี้วะ
ต่อเลยเสียเวลาปอเดี๋ยวคลิปยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงต้องดูนี่มึงต้องดูนี่
คนแม่ง ไคลแม็กซ์แล้วเนี่ย
มึงต้องดูนี่ก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟเฮ้ย มึงเห็นเปล่าอะไรอ่ะ
อะไรวะ เด็กเหรอ
เก้าอี้
เก้าอี้โอ้
ออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อนเวลามึงไปงานแต่งงานอ่ะ
กดกิ่งดิกดกิ่งดิ
ต้องกินไข่เยี่ยวม้าก่อนดิ
<laughs>
โอ้กูโคตรเกลียดเลย กูกินแต่ถั่วลิสงอ่ะ ถั่วอะไรอ่ะ หิมพานต์อ่ะ
เฮ้ยมึงเงียบก่อนเงียบก่อน
ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับ
อ๋อใคร มีการสนทนาเกิดขึ้น Please come in I will be there
มันบอกว่าอยู่ข้างบน
อ่า
เข้ามาเลย อ่า มึงก็วางพิซซ่าบนโต๊ะ
เข้ามาก็ ตอนนี้บรรยากาศ
มันบอกให้วางพิซซ่าบนโต๊ะ
เฮียม เฮียมมึงเห็นไหม
เยี่ยม ใครแม่งไว้ภาพอย่างนั้นในบ้านวะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไม่ใช่ภาพไอ้เหี้ยทีวี
เอาเหรอ
ชิบหายแล้วครับ
มึงวางพิซซ่าไว้ดิ Waiter place pizza on the table เหรอ
ทำไงอะเดี๋ยวกูหันหลัง เหรอ เอาไว้ละ
Table เอ่อ อ่า โอ้โห นั่นมึงดูกล่องพิซซ่าก่อนดิ
เฮ้ยมันอะไร อ๋อรูปภาพว่ะรูปภาพ โอ้โห กูก็ตกใจหมดนึกว่าที่เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
อ้าวไฟดับ
Can you see up there?
พอมึงดูรูปกล่อง Pizza
กูกูเห็นอยู่ตลกเลย
แมมอยู่ นั่นไหม
My phone
I have phone I can see from the light from its light
กูต้องทำไง
ว่ามึงขึ้นไปหาแมมปะ
หาแมม เดี๋ยวเที่ยวเหอได้นะ
นี่มึงมีเสียงปะในเกมอะ
ได้ยินได้ยิน
Achluophobic แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้อะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ความ โรคกลัวความมืดกลัวสักอย่าง
ชิบหาย I need to go I need to go แต่ว่าแต่ว่าทำไมมันเบอร์เบอร์
เรายังไม่ได้ตังค์เลยยังไม่ได้ตังค์เลยจะไปได้ไงอ่ะ
ตังค์กับ ความตายเรื่องอะไรอะ
Taking your hair off
พวกมึงยืนเฉยๆก่อน
มันขึ้นบันไดไม่ได้อะไอ้มันขึ้นบันไดไม่ได้
คือตอนนี้เราจะเอาเงินไงก็อย่าเพิ่งขึ้นดิ ไปนอนก่อนดิ
Hey back with the power come back อ๋อ Got to leave right now เฮียแต่มันมืดชิบหายเลยครับ เอาไง
ออกดิ
กูเห็นแค่เก้าอี้กับเทียนเนี่ย อ๋อ ฉลาด มันถือเทียนได้
โอ้ยควายเอ้ย
ไป กูไม่น่าโง่เลยอ๋อ
ออกอะประตูดิออกดิเฮ้ย
ไม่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  อ๋ออ๋อใช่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 
โอ้มึงขึ้นไปทำอย่างนี่
กูรู้แล้วมัน
มึงต้อง
ออกก่อนออกก่อนตามสคริปต์ตามสคริปต์
อ๋อ
ล็อก เอาไงล่ะสคริปต์มึง
มึงก็ต้องขึ้นไปหากุญแจดิ
เอมึงดูรูปนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย
เพื่อความหลอน
บ้านใครวะ มึงเดินเข้ามาบ้านอย่างนี้นะมึงเจอลูกอย่างเงี้ยกูแนะนำให้มึงออก
มันก็คงต้องขึ้นอย่างเดียวอ่ะมันก็คงต้องขึ้นอย่างเดียวตอนนี้
ก็มึงเข้าไปหาแมมเถอะ มันมีเสียงแจ็คอะ
มีมี มือถือ
จ็อกเกอร์มัน
มือถือหรือลูกอมฮอนไว้เหี้ยเม็ดเล็กจังวะ
จ็อกเกอร์มันมีเสียงแจ็ค
อะไรนะ
มันมีเสียงแจ็คเสียงไฟช็อตอะ นั่นแหละ เออดีแล้ว
Got money
หายแล้วเหรอ
ปอนมึงหาอะไรเนี่ย
Got money for the pizza แล้วกู got money แล้ว
อ๋อได้ก็อตมันนี่แล้วเหรอ
เออ
มึงก็เดินออกจากบ้านดิวะ
เนี่ยกูพยายามอยู่
กลัวเหี้ยอะไร
นี่เหี้ยอะไรเนี่ยของเล่นเด็ก มองออกไปไอ้เหี้ยรถหายเออไม่ใช่ละยังอยู่อยู่
เชี่ยสยอง มันรถซอไหมเหรออันนั้นนะ
มา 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 เอ๊ะ เอาบันไดแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ลงลงสินะ หืม She's downstairs
Maybe she's downstairs มึงลองเช็คในห้องดิเออนั่นไง
นี่ไงกำลังเช็คอยู่
แสง
มีคอมด้วย เฮ้ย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 
มันมีอีกห้องนึงอ่ะห้องที่มึงออเดิร์ฟอ่ะ
เสียง phone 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 ข้างบน
อ๋อไปรับไป
กูก็นึกว่าเสียง phone จากของพวกมึง <laughs> กำลังจะถาม
โทรศัพท์ใครดัง รับแม่งเลย รับคอนคู
ไอ้สัตว์
อะไร อะไรวะ
ไอ้สัตว์ เด็กเรียกหาแม่ มามีมามีมาอยู่อะไรเนี่ย ไอไลท์อาชัวเอ้ยไม่ใช่อะไรงานนี้
Like อะไรวะ
ชัว ชัวชี่อ่ะ
Like a piece of อะไรวะ นิก้า
ที่สอบ อะไรมึงมึงวะ
อ๋อ stretchy piece of pig อะไรวะ อ่านไม่ออก
มันเป็นอุปกรณ์ทำอะไรเกี่ยวกับ Pizza สักอย่างหรือเปล่าหน้า Pizza อะไรสักอย่างหรือเปล่า
อ๋อ เออ มันบอกว่าเหมือน Pizza ที่ยืดยืดอะเวลามึงดูในโฆษณา
อ๋อ
ที่เวลามึงกินชีสแล้วมันจะยืดที่มึงไม่เคยได้ในชีวิตจริงอะ
กูกูกูต้องเอา Pizza มาให้มันใช่ไหม
stretchy piece of pizza ก็มึงออกเหอะ มันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
อ่ะ นี่ไงจัดไป
เอาเหี้ยใครมาเปิดให้มึงเนี่ย
<laughs> ก็อีหนูน้อยตะกี้รู้
หนูน้อยไม่จริงหรอก
มึง
ก็มึงเดินออกจากบ้านเถอะ
มันล็อกไง
มันมีห้องอื่นให้มึงไปอีกปะ มีห้องอื่นให้มึงไปอีกปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันอยู่ในหัวกูเนี่ย เอ้ยนั่นไงเจอมาดามแล้ว
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
เหี้ยอะไรวะ
เฮียแล้วไงเอาเฮียมาดามมาดามเฮ้ยสัตว์
เฮ้ย
เฮียมาดามมาดามปากชี้
เฮ้ย มาดามกวนตีนอะ
อ๋อเบอร์เลยเทียนกูบอดเลย
เบอร์เลยเหี้ยเบอร์เลย อย่าเบอร์ดิฟออย่าเมา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเทียนบอดแล้ว เทียนบอดแล้ว
My heart I can't take this anymore
Stop moving อ๋อ stop moving ก่อนนะยิงนิ่งกัน Don't walk or you will die อ๋อ
อ๋อ มึงต้องรอให้หัวใจมึงหยุดเต้น
ต้องรอให้หัวใจมันนิ่งกันแล้วมันจะนิ่งให้กูไม่เสียงมึงไม่กับกองศึก
<laughs> นิ่งแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย มันไม่เห็นโอ้ยนั่นไงจบเลยมึงบอกกูนิ่งมันไม่นิ่งไง <laughs> ตายเลยเนี่ยอ่ะเอาไป
Zach, I love you.
And no one can change that. I'm really going to miss you. Please don't be sad about this, okay? I love you.
มันจะกระชากอารมณ์เกินไปแล้ว ฮัลโหล มาม่ายืดอีกแล้วว้าก
มาม่า มาหัวยืด
มาม่ายืดอีกแล้ว
ว่ามึงอยู่เฉยๆในห้องนี้ก่อนดีกว่าวะ
อ่ะกูอยู่เฉยๆแล้วกูอยู่เฉยๆแล้ว กูปล่อยเมาส์แล้วกูปล่อยเมาส์
มันมีปุ่มอะไรให้มึงกดปะ
ไม่มี เดินอย่างเดียว Don't walk or you will die เห็นไหม ตะเกียมึงให้กูเดินแม่งจอแดงเลย
เออ
เดี๋ยวกูจะทำเสียงหัวใจให้มึงฟัง ดึง
มึงไม่ต้องบอก
ดึง ดึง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  ดึง
คราวนี้มึงจะเดินยัง
เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันมืดมืดวะ
จะกลายเป็นเพลงดับสเต็ปอยู่แล้ว
มันมืดไปแล้วอ่ะปอทำไงอ่ะ
มันคงให้มืดไปเลยอะว่า นี่ไงตามสคริปต์ แล้วมันก็จะมีมาม่า จุดจุดจุด
เป็นไงบ้างครับ น้า
This is over กูว่ากูว่าโดนแน่กูเอาหมอนปิดหน้าแล้ว
โดนเหี้ยอะไร มันเป็นแค่ความฝันในสัตว์เห็นปะ All Nightmare จบแล้ว
ก็เฮียแล้วมึงเดี๋ยวมึง ดู
Am I still in my house sleeping in my bed?
ช็อตนี้แหละ มาม่า
ทุย
เอ๊ะ
มาม่าเหี้ยอะไร
มาม่าไปแล้วเหรอ
มึงตื่นจากฝันไอ้สัตว์ เอ้าไม่ใช่มันบ้านหลังเดิมนี่หว่า
อ๋อทำไมมันยัง beating รัวๆอยู่วะ ฮะ
มึงอย่าเดินนะเว้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้เริ่มใหม่
เออกูหมุนกูหมุนเฉยๆนี่จะไฟ
อ๋อนี่ไง need to find the key ไปเลย
กูเดินได้ใช่ไหม
เอาเหี้ยไฟฉายมึงไปไหนอะ
มันไม่รู้ Candle is out ไอ้ matchbox
โอ้
ปอมรับแต่โอ้โหมึงเจริญละดวงละมึง <laughs>
มึงทุบกระจกออกไม่ได้เหรอวะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยตกลงกูเดินได้แล้วใช่ไหม
นี่ไงมึงก็เดินดิ
ค่อยๆไปแล้วกัน ไปดูรูปนั้นกันอีกชัดๆ กูรู้มึงชอบเองกูรู้มึงชอบเองอยู่ในหัวมึง
มึงเป็นอะไรกับรูปนั้นมากปะเนี่ย ปอของกูยังแค่หกโมงของมึงอ่ะตีสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ตีสองสองนาที
In your head
ของกูทุ่มนึงของมึงตีสองแล้วปอมึงไม่ต้องมาหลอกกูหรอก
มันอยู่ไหนวะ มอมมี่มอมมี่ใจเย็น ไหนอะ กล่องไม้ขีด เฮ้ยแล้วของไม่ขีดมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในห้องนอนไงที่เป็นกล่องอยู่ตรงชั้นวางหนังสืออ่ะ
นี่หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า
บอกแม่น อยู่ในห้องนอน กด E ดูดิ กูจำได้อยู่ในห้องนอน เออนั่นน่ะอยู่บนชั้นอ่ะ
ชั้นมึงไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อเหรอ มึงลองหาห้องอื่นดิ
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้า นี่มัน
นั่นไงอีดอก
เดเดวิดโคฟิลด์ อยู่ดีมึงเสกขึ้นมายังไงวะ โอเคดำเนินชีวิตต่อ อ้าว เจอลูกมันแล้วว่ะ
อ้าวเอ้ย เชี่ยกูตกใจหมดไอ้สัส
You know what are you looking for? Don't let him
ฉันรู้คุณหาอะไรอยู่
อะไรอะ
อย่าให้เขาเอามึงไปเป็นทาส
Save you.
คนที่ฟังเสียงมึงเดิน คนที่เอา คนที่เอาครอบครัวฉันไป
Slave my family They said you free follow me อ้าวกูต้องส่งลงตามอีเด็กผีนี่ใช่ไหม โอ้โหมึงเด็กหรือมึง
ว่าเด็กว่าเด็กมันดักควายแน่เลยว่ะ
มึงหุ่นยนต์ใส่ถ่านปะวะ เอ๊ะเหมือนหุ่นยนต์ใส่ถ่านไอ้นั่นเลยอะในโฆษณากระต่ายอะ กูโดนแล้วแหละกูว่า
ก็มึงโดนเด็กดักแน่เลย
ไปดิเด็กไปดิ เอาส่งกูแค่นี้เหรอ
มึงหันมาดูเด็กดิกูอยากเห็นหน้าเด็ก
มันมีแค่นี้
กูอยากให้มึงเห็นต่างหาก
อะ ฟาวเมนดอคีเฮ้ยกูฟังเมนดอคีเฮ
เฮ้ย้
ย Holy shit man
โอ้
Holy shit man
ยยัดแม่บาโฟเมนมาเฮ้ยบาโฟเมนมาเลย
ไอ้เหี้ยมาโฮเมนว่าได้ไงวะ เฮ้ยทำอะไรอะ
นี่ทูไฮบาโฟเมนไอ้เหี้ยแล้วคอเซ็ตมึงอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
อยู่ในห้องนอนอะปอห้องนอนอะ
ไม่ไม่มันให้กู ในในกล่องในห้องนอนเหรอ
คอเซ็ตในไม่เออข้างบนเหรอมึงวิ่งไปข้างบนได้ปะล่ะ
เชี่ยข้างบนไม่มีคอเซ็ตแม่งมีแต่อันนั้น มีแต่ อันนั้นโง่อะชั้นโง่
เฮ้ยแล้วมึงจะแอบที่ไหนอะ
กูต้องไปทางไหนเหรอ
ในห้องนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่ากูไม่รอดว่ะถ้ากูไปทางนั้น
มึงก็ไปทางซ้ายแล้วมึงก็วิ่งขึ้นข้างบนวะ
ไม่ไม่กูจะมาทางนี้แล้ว
ต้องเปิดบี เค บี
มาทางนี้ก่อนแล้วกูก็เออ step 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 ไปสัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มึงต้องมึงต้องแอบดิมึงต้องแอบเอ้าเฮ้ยออกได้แล้วเหรอ
ออกออก เฮ้ยหิวกูออกมาได้แล้ว step เป็นไงล่ะ
มันบอกมันบอกให้มึงแอบ
กูไม่แอบ
ใน closet ไม่ใช่เหรอ
กูไม่แอบกูจะออกมาได้ สู่ความว่าอะไรไกลพ้นไอ้สัตว์ออกมาได้ เอาเหี้ยกูต้องตาม
เอ้าประตูล็อก
กูต้องตามสคริปต์ใช่ไหมเนี่ย no
มึงต้องไปแอบแล้วอ่ะปอ
เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องตรงหน้าต่าง ห้องไหนมี เชี่ย มันต้องตามสคริปต์ด้วยวะ นี่มันเกม Open World เนี่ย ผมเห็นว่าบาโฟตัว
กูเห็นบาโฟไอ้สัตว์
ดีนะมันเขียนสคริปต์บาโฟมาไม่โหดไม่งั้นเสร็จแล้ว อู้ชี้อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยชี้ชี้ยี่บาโฟทะลุหน้าต่างมาแล้ว
เชี่ยบาโฟแม่งมือมือออกมาเลย
ไหนอ่ะข้างบนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวกูดูว่าอยู่ตรงไหน
เอาเชี่ย upstairs ไม่ได้วะเอ มึงเห็นมือบาโฟ
อ่า upstairs ไม่ได้เหรอ
มึงเห็นบาโฟเปล่า
มึงต้องมึงต้องหาในห้องอ่ะเห็นละ
มีแต่ชั้นน่ะ
มึงต้องหาในห้องวะ หาในห้อง
ไอ้เชี่ยหรือว่าในปล่องนี่เปล่าวะ ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่มึงต้องขึ้นข้างบนอ่ะมึงต้องขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไม่ได้ ไอ้โต๊ะนั้นมันโต๊ะอะไรอ่ะ
อ๋อมึงต้องเข้าห้องนอนปอมึงต้องเข้าห้องนอน
ไอ้เชี่ย
ห้องนอนข้างหลังห้องนอนข้างหลัง
ข้างหลังนี่ไม่มี นี่
ไม่ไม่ข้างหลังมีข้างหลังมีไม่ใช่หันซ้าย
เนี่ย
ไม่ใช่ห้องนอนห้องนอนที่อยู่ใกล้ๆห้องห้องห้องรับแขกอ่ะเอ้ยเออห้องที่บาโฟแม่งอยู่อ่ะ
ห้องบาโฟนี่เหรอ มึงจะบ้า
เออ กูซีเรียสมึงต้องอยู่ในห้องบาโฟเว้ยตู้มันอยู่ในห้องบาโฟ
ว่าเราต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วอ่ะ
กูว่ามึงต้องมึงต้องทำให้คนดูดิวะมึงต้องเข้าห้องบาโฟอ่ะมันจะมีตู้อยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยกูจะจู้บาโฟไงเนี่ย เชี่ยต้องติดตามชม
มึงไปตรงมึงไปที่เดิมดิแล้วมึงก็จุกหนีดิ
ต้องติดตามชมโอกาสหน้าแล้วไอ้เมมจะหมด
โอกาสหน้าเหรอ มึงต้องเข้าห้องบาโฟอ่ะแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
โอเคตัดไว้แค่นี้ก่อน
มึงไปมึงไปมึงไปด้านขวาดิมึงไปมึงตรงไปดิ
ตัดไว้แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะไคลแม็กซ์นะเว้ย
เออ ไอแม็กนี้ไอ้เหี้ยไปก็ได้วะ เอา จูจู จู
เดินไปเดินไปให้บาโฟแม่งออกมา
โอ้
อ้าวเหี้ยหาย
โห โอ้โห แม่เจ้า
เออมึงต้องให้มันออกมาก่อนแล้วมึงก็ต้องเข้าไปในด้านซ้ายมึงเข้าไปอ้าวเหี้ยบาโฟติด
ติด ไอ้เหี้ยแบบ
มึงทำเกมบ้าต่อไอ้สัตว์มึงไปฆ่าให้มันฆ่าดิ
มันจะตบกูปะวะ เฮ้ย มันจะออกได้ไหม
มันออกกว่าได้แล้วมึงไม่เห็นเหรอ
อะไรดิ มึงให้มันตบเลยอะ
เออให้มันตบเลย เฮ้ยเหี้ยสยองสัตว์
โอ้ยตบก็ตบไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยล่วงไง จบโอเวอร์เลิก เอาแล้วนะ ดึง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  ดึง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 กูจุกมาโฟ ดึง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  จุกจุกแม่งก่อนจุกแม่งก่อนทีหนึ่งแล้วเข้าห้อง
เข้าไปเลยเข้าไปเลยห้องเลยอ๋อ ดูก่อนเหรอ
นั่นไงนั่นไงเข้าได้แล้วเฮ้ยเข้าไปดิ ไอ้เหี้ย
เขาดีวะ
ประตูมันไม่เปิดอ่ะ
รอเฮียอะไรอ่ะ มึงบังประตูหรือเปล่ามึงบังประตูหรือเปล่า
ไอ้สัตว์ frame rate ตก เฮ้ยนั่นไงเปิดแล้ว แล้วไงอ่ะ อ๋อปิดแล้ว
เข้าไปดิ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Pizza Pizza มาอยู่ในนี้ เอาไงต่อวะไอ้เหี้ย อู้
โอ้ยเฮียบะอ๋อตกใจหมดสัตว์
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว นี่มันเรื่องทอนี่
ต่อที่อะไรล่ะ
เอาที่ที่มันเป็นมิติอยู่ในโลกอ่ะ มึงเก็ตนะที่มันดูดของมาในโลกของไอ้เหี้ย
เออ
Dark Elf อ่ะ อ้าวตกลงกู
อืม
กูเล่นเกมทอ
มึงมาพิ Pizza ไปเลย
บรรยากาศแม่งเปลี่ยน feel feel แม่งกระชากอารมณ์มาก หลอนๆอยู่มาดึงดึงแบบดึงแบบสวยมีดาวมีอะไร
เกมเฮียอะไรวะเนี่ย
กูต้องเหยียบ Pizza ไปด้วยปะไม่ต้องนี่หว่า อุ๊ย
โอ้ย โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เป็นกองทัพเลย
กระชากอารมณ์กูมากเลย เอาอีเด็ก
จี จีออกปอกูไปละ
อีเด็กใส่ฐาน
กูไปแล้วปอ เด็กแม่งหลักควายนี่หว่า
เฮียโดนดัก ดึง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 
ไม่มีมาเต้นด้วยสัตว์
ไอ้สัส จบ
เจอกันเจอกันทุกคน
เจอกันครับบ๊ายบาย